ในขณะนี้นะครับมีผู้ติดตามช่องเราแค่ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์จาก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เท่านั้นถือได้ว่าเป็นตัวเลขที่น้อยมากๆนะครับก็ใครที่ดูอยู่นะครับฝากกด subscribe เพื่อให้หลอดสีม่วงมันเพิ่มขึ้นและเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะครับหากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกม eFootball ที่ถูกกว่าเติมเองต้องนี่เลยขอแนะนำเพจ Inback เติมเกมรับเติมเกมถูกทะลุมิติให้ส่วนลดสูงสุดกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับบอกได้เลยว่าคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอนรวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า สิบ ปีจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายใครสนใจก็สามารถทักไปได้เลยนะครับโอเคผมก็สวัสดีกันอีกรอบเลยกันนะครับยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมนะทุกคนก็จะมาทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball สองพันยี่สิบสาม โซน mobile หรือว่าฝั่งมือถือกันเหมือนเดิมนะครับ ก็สำหรับในส่วนของคลิปนี้นะครับจะทำการคาดการณ์แพ็คของ Player of the Week นะคนหรือว่า POTW นะครับก็เดี๋ยวมาดูแล้วกันนะครับว่าจะมีใครกันบ้างที่สื่อต่างประเทศหรือว่าเว็บไซต์ของต่างประเทศนะครับได้ทำการคาดการณ์มานะครับว่าจะมีใครกันบ้างที่จะถูกเพิ่มเข้ามาในแพ็คของ Player of the Week คนก็มาทำการรับชมในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับ ก่อนรับชมคลิปกันก็มาเดี๋ยวทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันเหมือนเดิมแล้วกันนะครับก็มาเริ่มกันเลยแล้วทุกคนก็สำหรับแพ็คล่าสุดว่าแพ็คปัจจุบันนะทุกคนในภาพหน้าปกนะครับก็นำทัพโดยมัตไทเดลิกครับทุกคนโมฮัมเหม็ดซาร่านะผมแล้วก็สวานเนียผมมีสามนักเตะด้วยกันนะครับที่นำมาในภาพหน้าปกนะครับก็ในส่วนของรายละเอียดก็คือมีมาทั้งหมดสิบเอ็ดคนเลยด้วยกันนะครับนำทัพโดยมัตไทเดลิกครับทุกคนโมฮัมเหม็ดซาร่านะครับเดียเบียทุกคนโอตาวิโอนะครับเมมฟิสเดปายทุกคนเดนิโลเปเรรานะครับโจเซ่ซาทุกคนเนลสันอะไรประมาณนี้ข้อเปิดได้ใครกันบ้างเราคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับแพ็คปัจจุบันหรือว่าแพ็คล่าสุดที่ผ่านมานะครับก็เรามาดูในส่วนของการคาดการณ์กันบ้างนะทุกคนก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าสำหรับการคาดการณ์ก็คือเป็นการนำเสนอการคาดการณ์ของสื่อต่างประเทศหรือเว็บไซต์ต่างประเทศที่มีการคาดการณ์มานะผมผมเองก็หยิบยกมานำเสนอให้ทุกคนรับชมกันนั่นเองนะครับ มาเริ่มที่สื่อแรกทุกคนสำหรับสื่อแรกมีการคาดการณ์มาประมาณนี้นำทัพโดยเอเดนมิลิเตาทุกคนมาร์คอังเดเทสเตเกนนะครับเบนจามินปาวายาโกอัสปาร์ทุกคนอาเดียนราบิโอนะครับกาเบรียลมากันเยสครับ ต่อมาเป็นในส่วนของปีกซ้ายผมเลยก็วินแบ็กฝั่งซ้ายอีกหนึ่งคนนะครับต่อมาเป็นเซนเตอร์แบ็กอย่าง โรดิโก้ทุกคนเลยก็ มีกองหน้าตัวเป้าอีกหนึ่งคนเลยก็เป็นบิลลิงนะผมนักเตะที่ ยิงใส่ลิเวอร์พูลชนะ หนึ่งศูนย์ เองนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการคาดการณ์ของสื่อแรกนะทุกคนก็สมมติว่าถ้ามาตามนี้นะครับอยากได้ใครกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ ต่อมามาดูสื่อที่สองกันบ้างทุกคนสำหรับสื่อที่สองก็มีมาทั้งหมดประมาณนี้เลยนะครับ นำทัพโดยแฮร์รี่เคนทุกคนมาร์คอังเดเทสเตเกนนะครับเบนจามินปาวาทุกคนอาเดียนราบิโอนะครับโจนาธานเดวิดครับทุกคน เลียนโดทอสซานะผมแล้วก็เซนเตอร์แบ็กกองหลังของนาโปลีนะครับอันนี้คือการคาดการณ์ของสื่อที่สองทุกคนก็สมมุติว่าถ้ามาตามนี้นะครับอยากได้ใครกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ ต่อมามาดูสื่อที่สามกันบ้างทุกคนสำหรับสื่อที่สามก็นำทัพโดยแฮร์รี่เคนนะครับราฟินยาเบนจามินปาวาทุกคน ต่อมาเป็นในส่วนของคูดูสนะครับเลียนโดทอสซาทุกคนฟิมปองนะครับแล้วก็มีปีกซ้ายหนึ่งคนครับทุกคนเลยก็กองกลางของ พี เอส วี ไบโอเฟนนะครับต่อมาเป็นเกป้าริสบาลากาทุกคนก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการคาดการณ์ของสื่อที่สามนะครับ ก็ทำมาตามนี้อยากได้ใครกันบ้างลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาเหมือนเดิมนะทุกคน ปิดท้ายทุกคนแถมให้อีกสื่อแล้วกันนะครับสำหรับสื่อนี้ก็มีมาทั้งหมด สิบเอ็ด คนตามนี้เลยนะครับนำทัพโดยแฮร์รี่เคนทุกคนยานโอบลักนะครับ เอเดมิลิเตาทุกคนเบนจามินปาวานะครับอาเดียนราบิโอทุกคนดาวิดเนเรสนะครับเลอันโดทอสซาทุกคนซีมอนนะครับผมแล้วก็ เป็นกองหลังเซนเตอร์แบ็กของนาโปลีอะไรประมาณนี้นะครับก็อยากได้ใครกันบ้างลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการคาดการณ์ของ Player of the Week นะคนหรือว่าเป็นการคาดการณ์ของผู้เล่นโดดเด่นประจำสัปดาห์ที่อาจจะถูกเพิ่มเข้ามาให้เปิดในวันพรุ่งนี้นะครับ และก็มีลุ้นในส่วนของ Player of the Week รูปแบบของ ยูฟ่า Champions League ด้วยคนเพราะว่าสัปดาห์นี้คนมีการแข่งขันฟุตบอล ยูฟ่า Champions League ไปแล้วคนหรือว่า ยู ซี แอล ครับผมและก็ในส่วนของเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ เจ้าหนูฮาแลนด์ทุกคนซัดไปคนเดียว ห้า เม็ดเลยนะครับสำหรับแมตช์ที่แมนเชสเตอร์ซิตี้คนชนะ ไอแบร์ไลซิกไป เจ็ด ประตูต่อศูนย์นะครับผมก็ซัดไปคนเดียว ห้า เม็ดเลยนะครับ ก็สมมติว่าถ้ามีในส่วนของแพ็ค ยู ซี แอล มาคนก็ไม่พลาดแน่นอนนะครับสำหรับเจ้าหนูเออร์ลิงบราวน์ฮาแลนด์นะครับก็มีใครอยากให้มากันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาเลยนะครับผมแล้วก็คืนนี้นะครับมีแข่งอีก สอง คู่คนสำหรับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกผมก็คู่บิ๊กแมตช์ก็คือเรอัลมาดริดเปิดบ้านรับการมาเยือนของหงแดงลิเวอร์พูลในผมก็คิดว่าสกอร์จะจบอยู่ที่ยังไงกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการคาดการณ์ของนักเตะทุกคนและก็อีเวนต์การแจกฟรีทุกคนมีการเปลี่ยนแปลง สามถึงสี่ อีเวนต์ด้วยกันนะครับอีเวนต์แรกคือทัวร์อีเวนต์ของ World Wide Club การแจกฟรีหรือว่าการเปิดแพ็คฟรีหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็ต่อมาเป็นการแจกฟรีไอเทมอัพเลเวลทุกคนหรือว่า อี เอ็กซ์ พี Trading Program นะครับปิดท้ายด้วยการแจกทองกันเหมือนเดิมสำหรับ Challenge Event ของ World Wide Club คนแจกฟรี ห้าสิบ ทองอะไรประมาณนี้นะครับปิดท้ายด้วย อีเวนต์ของ Legend คนแจกฟรีไอเทมอัพเลเวลหรือว่า อี เอ็กซ์ พี Training Program นี่นะครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้ทุกคนหากผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยไว้ด้วยเลยกันนะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับว่าอยากได้นักเตะคนไหนกันบ้างนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันเหมือนเดิมทุกคนย้ำว่าทั้งหมดนี้เป็นเพียงการคาดการณ์ของสื่อต่างประเทศเท่านั้นนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จะทำการยืนยันให้อีกทีแล้วกันนะครับว่าจะมีนักเตะคนไหนกันบ้างที่ถูกเพิ่มเข้ามาในตัวเกมนั่นเองนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับหากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกม eFootball ที่ถูกกว่าเติมเองต้องนี่เลย ขอแนะนำเพจ Inback เติมเกมรับเติมเกมถูกทะลุมิติให้ส่วนลดสูงสุดกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ บอกได้เลยว่าคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอน รวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า สิบ ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายใครสนใจก็สามารถทักไปได้เลยนะครับ